ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนการสร้างตารางนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Create เราจะเห็นแถบเครื่องมือมากมายนะครับ ตรงนี้ให้เราเข้าไปที่ Table จากนั้นก็จะขึ้น Table หนึ่ง ขึ้นมา ก็คือเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Table หนึ่ง ก่อน จากนั้นผมจะขอตั้งชื่อ Table นี้ ครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Design View เขาก็จะฟ้องให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมขอใช้เป็น Customer นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่ Design View นะครับ นี่ครับ แถบตรงนี้ให้เราเลือกที่ View ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากหน้าต่างนี้เราก็จะเห็นได้ว่า จะเห็นส่วนประกอบต่างๆนะครับ ได้แก่ Field Name นะครับ ใช้กำหนดชื่อ Field ที่จะมีใน Table นั้นๆนะครับ สอง Data Type นะครับ ก็คือใช้กำหนดชนิดของข้อมูลใน Field Name นั้นๆนะครับ สาม Description ก็คือใช้อธิบายความหมายของ Field นั้นๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Field Property นะครับ ใช้กำหนดคุณสมบัติของ Field Name นั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มากำหนดชื่อ Field กันดีกว่า ในส่วนแรกของช่อง Field Name นี้ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรหัสนะครับ ไม่ว่าเป็นรหัสนักศึกษา รหัสสินค้าอะไรก็แล้วแต่ในนั้นที่นี้ผมขอกำหนดเป็นรหัสลูกค้านะครับ ก็คือ Cut ไอ ดี นะครับ Data Type ผมก็จะขอตั้งเป็น Auto Number นะครับ เพื่อที่จะให้มันรันเองอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วน Description นี้ขอขอเป็นรหัส รหัสลูกค้าครับผม ในส่วนของ Field Property ด้านล่างนี้ก็ให้มาให้เรามากำหนดตรง Caption นะครับ ให้เป็นรหัสลูกค้าครับผม จากนั้นให้เราไปที่ View ตรงนี้ครับผม เพื่อเราจะดูผลที่เราสร้างขึ้น เขาก็จะให้เราเซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะขึ้น Field Name นี้ขึ้นมา เราเพิ่งสร้างไปเพียงแค่อันเดียวแล้วมันก็จะขึ้นแค่อันเดียวนะครับ ก็คือนี่รหัสลูกค้าครับผม ถ้าเราต้องการสร้าง Field Name อีกก็ให้เราสร้างถัดต่อต่อไปนะครับเนี่ยสร้างลงมาเลยครับผม ตามลำดับที่เราต้องการที่จะสร้างลงไปนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้สร้าง field name data type ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ field property ผมก็ได้กำหนดไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับคีย์หลักกันดีกว่านะครับ ในแต่ละตารางเราจะต้องกำหนดว่าจะใช้ field name ใดเป็นคีย์หลักนะครับ วิธีการมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ตัวอย่างเช่น ในตาราง Customer นะครับ ต้องการกำหนดให้ชื่อ field ชื่อว่า Cust ไอ ดี นะครับ เป็น primary key หรือคีย์หลักนะครับ ก็ให้คลิกที่ชื่อ field name cust id นี้นะครับ จากนั้นให้เราก็มากดรูปนี้นะครับผม primary key นะครับ แบบนี้ครับผม ก็จะขึ้นสัญลักษณ์รูปกุญแจตรงนี้ ก็จะเป็นการกำหนดคีย์หลักให้แก่ field name ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเป็นในตารางอื่นๆ ก็ถ้าเราต้องการให้ field name อันไหนเป็นคีย์หลักก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ